ล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะ การมูเตลูตอนนี้เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยเป็นอย่างมากนะฮะ เรามักจะไปขอพรตามที่ต่างๆหรือมีวัตถุมงคลติดตัวเอาไว้เพราะว่าเชื่อว่าการมู จะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้น แต่วันนี้แขกรับเชิญของเราฮะเป็นตัวอย่างของคนที่เคยคลั่งมู และเลิกมูครับ เพราะว่าของเข้าตัวฮะ เธอเป็นนักธุรกิจสาวที่คลั่งการมูมากไปมูทุกที่ที่ใครว่าดีบูชาทุกอย่างที่คิดว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จ แต่วันหนึ่งฮะการมูทำให้ชีวิตของเธอแย่ลง เรียกว่าเป็นด้านมืดไปเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังจากเจ้าตัวเลยฮะคุณแป้งพิมลวรรณชีวเกรียงไกรครับสวัสดีครับสวัสดีครับปรบมือได้ครับปรบมือได้ครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณที่มาเล่าเรื่องตรงนี้ซึ่งอาจจะแบบแบบสวนกระแสกันเป็นอย่างมากแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะ
ใช่ค่ะพอดีเพิ่งเห็นว่าสมัยเนี่ยความมูกับความเป็นนักธุรกิจเนี่ยเป็นของคู่กัน
อืม
และความมูเนี่ยเริ่มมีบทบาทในสังคมไทยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มาก ขออนุญาตตรงนี้ครับคุณแป้งครับเราจะต้องอธิบายคำว่ามูเตลูนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนงงมากคำนี้เป็นคำใหม่ที่เกิดขึ้นมาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองขออนุญาตเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะฮะโดยที่เราอ้างอิงมาจากเพจมิวเซียมสยามนะครับคำว่ามูเตลูเป็นคำที่แผลงมาจากชื่อของภาพยนตร์อินโดนีเซียเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วครับเรื่องเพนังกอลอิลมูเตลู หรือพอมาเป็นชื่อไทยชื่อว่ามูเตลูศึกไสยศาสตร์นะครับซึ่งคำว่ามูเตลูจริงๆแล้วรากศัพท์มาจากสองคำนะฮะคืออิลมูแปลว่าความรู้และเตลู ที่แปลว่าคุณไสยนั่นเองนะฮะเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนั้นเป็นเรื่องของผู้หญิงสองคนใช้ไสยศาสตร์ในการแย่งผู้ชายนะฮะโดยปัจจุบันนี้คนไทยนำคำนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งโดยที่ความหมายของเขามูเตลูหมายรวมถึงเรื่องลี้ลับของขลังไสยศาสตร์โหราศาสตร์การดูไพ่การเสริมดวงและโชคชะตาการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเป็นต้นคือไม่ได้หมายความว่าเป็นไสยศาสตร์อย่างเดียวหมอดูก็กลายเป็นเรื่องมูคุณแป้งเข้าไปสู่เรื่องของมูเตลูได้ยังไง
อ่ะมันต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะเนื่องจากว่าแป้งเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจหลายอย่าง อย่างแรกแป้งก็ทำธุรกิจเป็น master franchise ร้านสะดวกซัก แล้วก็ทำในส่วนของธุรกิจครอบครัวโรงแรมที่เชียงใหม่
เยอะแยะ
แล้วก็ดูแลในส่วนของธุรกิจครอบครัวอีกหมู่บ้าน โครงการหมู่บ้านสันกำแพงเชียงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจหลายอย่างเนี่ยญาติและเพื่อนเราเนี่ยก็จะบอกว่าแป้งแปดในสิบของเจ้าสัวเมืองไทยเนี่ยปังปุริเย่ได้จากการที่เข้าวงการมูเตลู
อืม
แล้วสายพวกนี้เป็นสายขาวไม่มีพิษภัยใดๆกับเรา แป้งก็เลยเริ่มสนใจแล้วเออลองดูหน่อยไหมเพราะว่าเผื่อจะช่วยขับดันธุรกิจเราให้ประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการเร็วขึ้น
เพราะว่าธุรกิจของเรามีหลากหลายประเภทมากใช่ใช่เอาละ
หลากหลายใช่ค่ะค่ะ
เริ่มต้นด้วยอะไรเห็นบอกว่าไปเริ่มต้นด้วยหมอดูเลยเหรอ
ต้องบอกก่อนว่าหมอดูเนี่ยจริงๆแป้งแบบดูหมอตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะคะตอนเป็นวัยรุ่นก็ดูเรื่องรักๆใคร่ๆนะคะเรื่องการเรียนแต่พอโตมาเนี่ยพอเรามีครอบครัวทำธุรกิจรับผิดชอบหลายอย่าง
ใช่
เราก็ดูหมอหลายท่านจนกระทั่งมาเจอหมอดูท่านหนึ่งที่คลิกมาก
อืม
ที่เรารู้สึกว่าใช่เลยคนนี้แหละเราจะดึงมาเป็นที่ปรึกษาชีวิตเรา
อืม
นะคะ
อืมโอเค
ซึ่ง เราเชื่อในหมอดูคนนี้เพราะอะไรเพราะว่า เขาให้คำปรึกษาเราทายอดีตเราตรงปัจจุบันก็ตรงเราก็คิดว่าอนาคตอ่ะก็น่าจะตรง
อืม อ่าหมอดู
นี่เป็นการโดนชักชวนเริ่มมูเตรูมากขึ้นเรื่อยๆจากหมอดู
หมอดูเริ่มต้นด้วยแบบนี้เออ โอเค
ที่สนิทนะคะ
อ่าเห็นบอกว่าไปทายว่าอะไรที่คุณแป้งตอนนั้นกำลัง ห่วงธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วเขาบอกเขาบอกตรงใช่ไหมว่าจะประสบความสำเร็จภายในระยะเวลาอะไรเท่าไหร่
คือคือหมอดูคนนี้ทายอดีตตรงปัจจุบันก็ตรงว่าเราติดขัดอะไรอยู่
อืม
ตอนนั้นเรากำลังจะกำลังจะขายตึกแถว
อ๋อ
แล้วเราก็เฮ้ยขายไม่ได้สักทีเราสร้างตึกแถวขายกับสามีขายไม่ได้สักทีเขาก็ทายว่าโอเคทำอย่างนี้สิเตรียมของเซ่นไหว้อย่างนี้สิ แล้วจะสำเร็จภายในสามเดือนแล้วมันเป็นจริงมันก็เลยเพิ่มเลเวลของความเชื่อกับหมอดูมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเราก็เชื่อทุกอย่าง
เราก็เลยเชื่อทุกอย่างเขาก็เลยว่าโอเคเราต้องบูชาวัตถุมงคลอันนี้กราบไหว้เทพองค์นี้
อืม
ต้องมี ของมงคลอะไรติดตัวบ้างมีลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตามมาด้วยวัตถุต่างๆต้องพูดได้เลยว่าท่านใดพูดเทพออกมาในที่นี้แป้งก็กราบไหว้เหมือนกันหมดเพราะเป็นเทพที่ฮอตฮิตในประเทศไทยที่เขากราบไหว้กันนะคะเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศนะคะแล้วก็มีบูชาหลวงปู่ทวดท้าวเวสสุวรรณเพราะฉะนั้นก่อนออกบ้านแต่ละทีเนี่ยสามีต้องนั่งรอค่ะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นสมัยก่อนนะคะซึ่งตอนนี้แป้งไม่ได้ทำเช่นนั้นแล้ว
ไหว้เทพอะไรบ้างเพราะในนี้เขียนไว้เยอะมาก อ่ะ อ่าโอเค โอเค เอาเลยเอาเป็นว่าตอนนั้นเราก็ไปทำทุกอย่าง
คิดแล้วก็ยังตลกตัวเองแล้วก็อายด้วยค่ะ
เออ เออเออเออ
คือหมอดูเนี่ย
เออเล่าเล่าเถอะเล่าเถอะ
หมอเนื่องจากเราฝากดวงไว้กับหมอดูใช่ไหมคะ
อ่า
เขาจะรู้เลยว่ากราฟชีวิตเราเนี่ยจากพื้นดวงเราเนี่ยช่วงนี้เราจะดีหรือไม่ดีถ้าเขาดูดวงเราแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้คุณแป้งดวงไม่ให้เจรจาไม่ขึ้นทำเทียนวิเศษค่ะ เพื่อที่จุดแล้วก็อธิษฐานจิตแต่มีข้อแม้นะคะ เวลาจุดแล้วเนี่ยเดินรอบเทียนอธิษฐานจิตจนกระทั่งเทียนดับเองโดยที่ห้ามให้ลมพัด
อุ้ย
ทำไมแป้งถึงเชื่อไหมคุณอา
ทำไมครับ
ทำครั้งแรกแล้วมัน work ค่ะ
อ่ากำลังจะถามนี่แหละ
อืม ตอนแรกอ่ะมัน work
work มาก
ตอนแรกจุดเทียน พอทำปุ๊บอีกสองวันไปเจรจาเฮ้ย
เออ
ได้ด้วยอะตอนแรกเขาไม่เห็นอ่อนข้อให้เราเลยอะทำไมเขาอ่อนข้อให้เราแล้วอะ
อืม
มัน work เราก็เลยเริ่มเชื่อละฉันมาถูกทางแล้วค่ะ
อ่า
ฉันเจอของที่ใช่ละณตอนนั้นนะคะ
ณตอนนั้น
ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าต้องแบกของขลังติดตัวไปทุกที่ด้วย
โอ้โห คุณอารู้ไหมแป้งก่อนหน้านี้แป้งคนกลัวกันขึ้นเครื่องบินเพราะต้องบินบ่อยมากทุกครั้งที่แป้งขึ้นเครื่องบินเนี่ยแป้งจะต้องมีของขลังติดตัวแป้งอยู่ข้างในเสื้อนะคะเกรงเกรงเกรงยังไม่พอนะคะมีของขลังหนักประมาณกิโลกว่าอยู่ในกระเป๋านะคะที่ถือกระเป๋าใหญ่เนี่ยไม่ใช่แบบใส่เงินเยอะเลยนะคะเป็นของขลังมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตใช้ลำบากมากนะคะเพราะว่า
โอ้ อ้าว
เวลาแอร์ประกาศว่า ต้องเอาของในวางที่พื้นแป้งเครียดค่ะเพราะแป้งกลัวของขลังมันมนเสื่อม
เอาใช่ ไปวางไว้ในที่ต่ำได้ยังไงใช่ไหม
<laughs> ใช่เดี๋ยวมนเสื่อมค่ะ
เออ
แล้วแล้วเวลาไปไหนกับลูกแล้วลูกกระโดดข้ามแม่กรี๊ดเลยนะคะเพราะกลัวมันของเสื่อมอะค่ะเราบูชามาเป็นแสนเอาอยู่ดีมากระโดดข้ามอย่างเงี้ยก็แบบใช้ชีวิตลำบากมากแต่ที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ต้องเอาไปตลอดก็คือของขลังเวลาไปเจรจาธุรกิจ
เออ อืม
อันเนี้ยคือ a must ต้องเอาไปวันไหนที่ไปเจรจาธุรกิจแล้วไม่ได้เอาของขลังไปเสียเซลล์ไม่มั่นใจเลย
แล้วประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมตอนนั้น
ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกใช่
เรื่องช่วงแรก
จุดเทียนแล้วเฮ้ยได้ผลจริงไปเจรจาธุรกิจ เอาอีกจุดอีกติดค่ะบอกหมอดูช่วงนั้นดวงเป็นไงไม่รู้เอาเทียนมาเลย
อืม
จุดเวลาคนที่เข้าวงการมูเนี่ย
อืม
ตอนแรกจะเริ่มจากน้อยๆก่อนแล้ววงการเนี่ยนะคะถ้าท่านใดกำลังชมรายการอยู่ตอนนี้และคิดว่ามูแล้วเนี่ยโอ๊ยฉันทำไม่เป็นไรฉันทำน้อยๆฉันไม่ได้ทำแบบขนาดแป้งทำหรอกแป้งขอเตือนนะจุดนี้เลยนะตอนแรกแป้งก็คิดอย่างนั้น
อืม
แต่วงการเนี่ยมันดึงเราให้เสียเงินมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่เราคิดว่ามันจะเพิ่มพลังให้เราปังปุริเย่มากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้จบ
เหมือนเล่นหวยยังไงอย่างนั้นใช่ไหมฮะเริ่มต้นเนี่ย
อืม ค่ะ นิดหน่อยอะ
นิดหน่อยอ่านนน
จากลอตเตอรี่ไปหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหวยนะจากหวยรัฐบาลกลายเป็นหวยเอกชนประมาณนี้เนาะพอหวยเอกชนนี่ก็แทงบนแทงล่างได้หมด
อืม ใช่เลยค่ะ ค่ะ ใช่
เอ่ออะไรประมาณนี้แล้วมันก็มากขึ้นเรื่อยๆคิดว่าประมาณนั้น
ใช่เลย ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีเลเวลว่าถ้าคุณมูคุณคือมูแล้วระวังให้ดีมันจะอยากเพิ่มเลเวลขั้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่แป้งแบบมูเขาเรียกว่ามูถึงทางตันแล้วกัน
อือฮึ นี่ไง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ